สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครูชื่อนาย kunagon khruasuwan สอนวิชาศิลปะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง วงจรสีและวรรณะของสี วงจรสีขั้นพื้นฐาน หรือวงจรสีอย่างง่ายๆ ประกอบไปด้วย หก สี ได้แก่ สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน และสีเขียว สีขั้นที่หนึ่ง หรือว่าแม่สี คือสีที่เราจะนำมาผสมเพื่อให้เกิดสีอื่นอีก ประกอบด้วย สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลือง สีขั้นที่สอง คือสีที่เกิดจากการผสมกันของสีขั้นที่หนึ่ง ประกอบด้วย สีเขียว สีส้ม และสีม่วง โดยสีเขียวเกิดจากการผสมกันของสีน้ำเงินกับสีเหลือง สีส้มเกิดจากการผสมกันของสีเหลืองกับสีแดง สีม่วงเกิดจากการผสมกันของสีน้ำเงินกับสีแดง วรรณะของสีคือการแบ่งสีในวงจรสีออกเป็นกลุ่มๆ โดยแบ่งจากการแสดงผลของสีและอารมณ์ความรู้สึกของสี เราแบ่งออกเป็นสองวรรณะ ได้แก่วรรณะเย็นกับวรรณะอุ่น สีวรรณะอุ่นคือสีที่ให้ความรู้สึกร้อน ให้ความหมายเกี่ยวกับการต่อสู้ การดิ้นรน ความมีชีวิตชีวา ความรุ่งโรจน์ ความโอ่อ่า ความรัก ความรุนแรง และหมายถึงเวลากลางวัน ประกอบไปด้วยสามสีหลักๆ ก็คือ สีแดง สีส้ม และสีเหลือง รวมถึงสีที่เกิดจากสีเหล่านี้ด้วย เช่น สีชมพู สีน้ำตาล หรือสีเนื้อ สีไข่ สีวรรณะเย็น คือสีที่ให้ความรู้สึกสงบ สดชื่น สันติ ความเยือกเย็น ความคิดฝัน และเวลากลางคืน ประกอบด้วย สีเขียว สีน้ำเงิน และสีม่วง รวมทั้งสีอื่นๆที่เกิดจากสีเหล่านี้ด้วย เช่น สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน สีฟ้า เป็นต้น สรุปแล้ว สีในวรรณะอุ่นจะประกอบด้วยสีสามสีหลัก ก็คือ สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลือง สีในวรรณะเย็นประกอบด้วยสามสีหลักก็คือ สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วง ขอบคุณครับ